รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ประเภทละครก่อน2 ทุ่มได้แก่ คุณสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ จากละครเรื่องเทียนส่องแสงค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้ขอโทษทีเดินอ้อมค่ะ ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ก็ ไม่คาดคิดค่ะว่าจะได้มารับรางวัลอีกครั้งนะคะ ของการแสดงในอายุ 48 ย่าง 49 ปีนี้ค่ะ ก็ ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้จริงๆแล้วในชีวิตการแสดงของอ๋อมเนี่ยก็อยู่วงการนี้มา 30 กว่าปีแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ รางวัลนาฏราชนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็ ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นอุตสาหกรรมในวงการบันเทิงแห่งนี้ ขอบคุณช่องวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติค่ะ พี่ป้อนนะคะ นิพนธ์ แล้วก็ผู้กำกับการแสดงค่ะ พี่รถนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นคนเขียนบทนะคะ แล้วก็ พี่ๆช่างไฟช่างกล้อง พี่น้องในวงการ ในละครเรื่องเทียนซ่อนแสงนะคะ เมื่อกี้น้องกรีนบอกว่าอะไรนะ <laughs> เทียนส่องแสงใช่ไหมลูก
ค่ะ
ค่ะ เรื่องเทียนซ่อนแสงแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ส่งบท อีจงรักนะคะ ให้ กับอ๋อมสกาวใจคนนี้ได้ถ่ายทอดออกมาให้คนเกลียดทั้งประเทศค่ะ ขอบคุณมากค่ะ